ละครชีวิตรักวัยรุ่นวุ่นรักตอนที่ 4 จากความเดิมตอนที่แล้ว ดอกหญ้าหนีเรียนไปเที่ยวกับทวีบ่อยๆ ทำให้แม่ออกตามหา แต่เธอยืนยันว่าไม่ได้ไปไหนและให้นกแก้วเป็นพยาน นกแก้วรักดอกหญ้ามากจึงจำใจต้องโกหกแทน ขอบคุณมากนะนกแก้วที่ช่วยฉันโกหกคุณแม่เรื่องที่ฉันหนีเรียน ไม่เป็นไรแต่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ฉันสงสัยมากเลยว่าเธอหายไปไหนทำไมไม่เข้าเรียนฮะดอกหญ้าเธอไม่เคยหนีเรียนมาก่อนเลยนะ ฉันไปดูหนังกับพี่ทวีน่ะสนุกมากเลยพี่ทวีเขาน่ารักมากเลยนะไปดูหนังฉันก็ไม่เคยต้องจ่ายเงินไปกินข้าวเขาก็ออกให้ทุกบาททุกสตางค์เลยล่ะ นี่ดอกหญ้าเธอหนีเรียนไปเที่ยวกับผู้ชายทั้งชุดนักเรียนเลยเหรอทำแบบนี้นี่ยังไงอะถ้าเกิดมีใครจับได้เอามาฟ้องครูผู้ปกครองจะว่ายังไง อย่าดุสินกแก้วฉันไม่ได้ตั้งใจนะก็เขามารับไปกินข้าวแล้วชวนดูหนังต่อถ้าฉันไม่ไปพี่ทวีเขาก็จะน้อยใจ ต่อไปจะชวนทำอะไรไม่ดีอีกก็ไม่รู้เธอระวังตัวด้วยนะดอกหญ้าอย่าไปเชื่ออะไรผู้ชายให้มันมากนักผู้ชายสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้หรอกนะ ขอบใจมากนะนกแก้วแต่พี่ทวีเป็นคนดีเขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกอย่ามาใส่ร้ายเขานะ นี่ฉันบอกเธอดีๆนะทำไมต้องอารมณ์เสียใส่กันด้วยล่ะดอกหญ้าเธอไม่เคยทำอารมณ์เสียใส่ฉันแบบนี้มาก่อนเลยนะ ก็เธอชอบมาว่าพี่ทวีของฉันอย่ามาว่าเขานะไม่อย่างนั้นเราขาดกัน ดอกหญ้า จำไว้นะ อย่ามาว่าอะไรพี่ทวีอีกฉันรักเขาเรารักกัน ดอกหญ้าโมโหวิ่งหนีออกไปทันทีทำให้นกแก้วเสียใจมากที่โดนว่าแบบนี้ทั้งที่หวังดี <laughs> ทำไมใจร้ายนักดอกหญ้าฉันเป็นห่วงเธอ นกแก้ว แกก็อย่าไปสนใจนางดอกหญ้ามันเลยนะมันโง่เองก็ช่างมันเถอะปล่อยมันไป แต่ฉันเป็นห่วงเขานะเค้ก ดูสิออกไปเที่ยวกับผู้ชายแล้วก็ยังหนีเรียนไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง แต่มันว่าแกยุ่งเรื่องของมันไม่ได้ยินเหรอฮะจะให้แปลไหมว่ายุ่งเรื่องของเขาน่ะเขาเรียกว่าอะไร ได้ยินแต่ฉันก็อดห่วงดอกหญ้าไม่ได้ฉันกลัวดอกหญ้าโดนหลอกผู้ชายคนนั้นเป็นคนนิสัยยังไงก็ไม่รู้ อ๋อยถ้ามันจะโง่แบบนั้นก็ปล่อยมันไปตามกรรมเถอะ แกเตือนแล้วนี่แต่แม่นั่นไม่ฟังกำลังรักกำลังหลงผู้ชายไม่ฟังหรอก เค้ก ฉันกลัวดอกหญ้าโดนหลอกจริงๆนะ ฉันว่าถ้าเกิดดอกหญ้าหนีไปกับผู้ชายคนนั้นอีกฉันจะตามไป อ๋อแกนี่อะไรก็ไม่รู้แค่ตามดูห่างๆก็พออย่าไปแสดงออกการที่แกแสดงออกว่ารักว่าสนใจยายดอกหญ้ามากๆมันทำให้แกดูไม่มีค่า ขอบใจนะเค้ก ที่แกไม่เคยทิ้งฉันอยู่ข้างฉันมาตลอดเลย ก็ฉันเป็นเพื่อนแกนี่นาถึงแกจะชอบด่าว่าฉันแรดแต่ฉันก็รักแก <laughs> ขอโทษถ้างั้นเราไปกินข้าวกันนะ โอเค ฉันเลี้ยงเองปลอบใจที่แกอกหักผู้หญิงดีๆมีเยอะแยะแต่อย่ามาจีบฉันเข้าล่ะ ฉันชอบผู้ชายอย่างแกน่ะฉันไม่เอาหรอกไม่เห็นจะสวยตรงไหน สวยทุกตรงเลยอย่ามีตรงไหนที่ฉันไม่สวยยะ เออสวยก็ได้แต่แกแรดฉันไม่เอา อีนางบ้าปากคอเราะร้ายนักนะ แม้จะด่ากันด้วยถ้อยคำเจ็บๆแสบๆแต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยทอดทิ้งกัน ยังดูแลกันและกันมาเสมอ ทางด้านดอกหญ้าออกมาเที่ยวกับทวีบ่อยๆแล้ววันนี้เขาก็พาเธอมาที่บ้านเพื่อนและบอกเธอว่าจะพาไปแคสงานเพื่อถ่ายแบบ นี่เพื่อนพี่เองจ้ะดอกหญ้าชื่อบอยบอยนี่แฟนฉันนะน้องดอกหญ้า โอ้โห สวยแบบเนี้ยต้องแคสงานผ่านแน่ๆเลยครับน้องดอกหญ้า อันดับแรก น้องดอกหญ้าต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วค่อยมาให้พี่ถ่ายรูปนะครับ ได้สิคะพี่บอยแล้วชุดอยู่ไหนล่ะคะ ชุดอยู่ในห้องน้ำเลยจ้ะพี่เตรียมเอาไว้แล้ว ชุดว่ายน้ำล่ะคะเอ๊ะ ไหนพี่ทวีบอกว่าจะถ่ายเป็นชุดนักเรียนใสๆไงคะ แบบนั้นมันไม่ค่อยมีคนสนใจหรอกจ้ะน้องดอกหญ้าตอนนี้มันต้องแรงๆสไตล์เน็ตไอดอลอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นชุดว่ายน้ำ ดอกหญ้ากลัวว่าแม่จะเห็นนะคะแม่ต้องไม่ชอบใจแน่ๆไม่เห็นหรอกครับเราส่งกันในกลุ่มลับๆไม่แพร่งพรายให้คนนอกรู้หรอกสบายใจได้ จริงนะคะพี่บอย จริงสิจ๊ะถ่ายเลยนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยพี่ขอเตรียมไฟก่อน ไม่ต้องกลัวจ้าน้องดอกหญ้าพี่ทวีเองก็อยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวนะ ก็ได้ค่ะ ดอกหญ้าพยักหน้ารับแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นชุดว่ายน้ำค่อนข้างวาบหวิวทำให้เธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก โอนเงินค่าตัวเด็กนั่นให้ฉันด้วยนะเว้ยพามาถ่ายด้วยแล้วเนี่ย 1,500จำได้ไม่ต้องทวงอะไรมากหรอกนะ คนนี้สวยเว้ยลูกครึ่งด้วยขอ 2,000 โอ้ยไอ้นี่งกชิบ ก็ได้ ข้าจะเอารูปไปลงกรุ๊ปไลน์พวกกลัดมันเสียแก่ๆมันชอบเด็กมัธยมใสๆแบบนี้แล้วเว้ย ยิ่งใส่ชุดว่ายน้ำแบบนี้นะเฮ้ยขายดิบขายดีแต่ว่าเสียดายเนาะน่าจะถอดหมด เฮ้ยเด็กยังตื่นอยู่แกก็อย่าเพิ่งบุ่มบ่ามสิวะ ค่อยๆปอกล่อเดี๋ยวก็ยอมถอดเองแหละ หาเหยื่อมาอีกนะเว้ยชอบว่ะเอาแบบมัธยมใสๆกิ๊กๆแบบนี้แหละเวลาใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมันน่ารัก เดี๋ยวจะจัดการให้โอนเงินมาเร็วๆดอกหญ้าตกใจเพราะเธอแอบได้ยินแต่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินเมื่อออกมา พี่คะ อ้าวทำไมไม่ใส่ชุดนั้นล่ะจ๊ะน้องดอกหญ้าทำไมยังเป็นชุดนักเรียนเหมือนเดิมล่ะ มันคับนะคะดอกหญ้าใส่ไม่ได้ พี่บอยคะ ไว้พรุ่งนี้ค่อยให้พี่ทวีพามาถ่ายได้ไหมคะ ไม่ได้หรอกจ้ามาแล้วก็ต้องถ่ายเลยเพราะว่ารู้จักสถานที่ของเราแล้วสถานที่ของเรามันเป็นความลับถ้าไม่ถ่ายก็กลับไม่ได้ พี่ทวีคะ ดอกหญ้าอยากกลับพาดอกหญ้ากลับด้วยนะคะ ถ่ายไปเถอะหน้าดอกหญ้ารีบถ่ายจะได้รีบกลับไง เดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวแล้วก็ดูหนังไปถ่ายไป ด้วยความกลัวดอกหญ้าจึงจำใจต้องใส่ชุดว่ายน้ำตัวนั้นออกมาให้บอยถ่ายแบบ เธอโง่เองที่หลงคารมทวีไม่เชื่อคำเตือนของนกแก้วคิดว่าเขารักจริง แต่เธอจะต้องหาทางเอาไฟล์รูปกลับคืนมาให้จงได้ จบไปแล้วนะคะสำหรับวัยรุ่นวุ่นรักตอนที่ 5 ค่ะน้องๆชอบกันไหมคะอย่าลืมมาเอาใจช่วยนะคะให้ดอกหญ้าเนี่ยผ่านพ้นอันตรายตรงจุดนี้ไปได้น้องๆเองดูคลิปแล้วก็ต้องระวังด้วยนะคะเวลาใครให้ไปถ่ายรูปให้ถอดเสื้อผ้าหรือว่าให้ใส่ชุดที่ไม่ดีอย่าไปใส่เชียวนะคะเพราะเขาอาจจะเอามาแบล็กเมล์เราทีหลังได้ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ